สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้มาถึง วันวิ ขนมไทยแอนด์เบเกอรี่เรามาดูกันนะคะว่าเธอทำอะไรกันบ้าง นอกจากขนมถั่วแปบแล้วนะคะ ถั่วแปบขายไงคะ
กล่องละยี่สิบค่ะพี่
กล่องละยี่สิบเอง น่ารับประทานมากค่ะหนึ่งกล่องแป๊บหนึ่งนะคะ และกำลังทำอะไรกันอยู่ มาดูกันค่ะ
ขนมบ้าบิ่นค่ะ
ตอนนี้เราเรียกขนมอะไรคะ
ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน
บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน ดูคุณแม่ทำสิคะ
จังเลย
บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนแบบร้อนๆเลยค่ะ
อายาขายยังไงอ่ะ
กล่องละสามสิบค่ะพี่
เห็นไหมคะ ที่กรุงเทพจะฮิตมากเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะ
เออ
ขนาดรอคิวกันยาวมากค่ะ
อืม
บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนค่ะ จากร้านวันวิ
น้องโรสั่งไปกี่กล่อง
ยังค่ะ
ยังค่ะ
ยังไม่เริ่มเพิ่งมาไลฟ์ค่ะ สั่งได้เลยค่ะพี่พร
เหรอเอามาสามกล่อง
ได้เลยค่ะ
รอสักครู่นะคะ
แค่เปลี่ยน แค่เปลี่ยนรูปลักษณ์เองนะคะ นึกภาพสมัยก่อนเห็นไหมคะ บ้าบิ่นง่ายๆก็คือกลมๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทำเป็นกลมๆ เดี๋ยวนี้ทำเป็นใหญ่ๆ แล้วก็ตัดเห็นไหมคะแค่นี้แหละกรอบนอกนุ่มในค่ะ
ตายแล้วเมื่อกี้เราไม่เห็นเราได้มาสั่งเขาก่อนเนาะ
กรอบนอกนุ่มใน
นานไหมเนี่ย
ไม่นานค่ะจะสุกแล้ว
ค่ะ
มีคนอื่นต่อคิวป่ะ
ไม่มี
กรอบนอกนุ่มใน ขายเวลาอะไรบ้างคะ
ตั้งแต่หกโมงเช้าค่ะจนกว่าของจะหมด
หกโมงเช้าจนกว่าของจะหมดค่ะ ตอนนี้ตรงนี้เราเรียกซอยอะไรคะ หรือถนนอะไรคะ
ถนนโชคชัยค่ะพี่
ถนนโชคชัย อำเภอ
โพธารามค่ะ
โพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ ตอนนี้ถือว่าไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ทันสมัยนะคะ เพราะว่าใครๆก็ กำลังประทับใจในเรื่องบ้าบิ่นค่ะ ไม่ได้ประทับใจอะไรหรอกค่ะ ประทับใจคิวค่ะ คิวมันยาวมากค่ะ แต่ละร้านที่กรุงเทพเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอนะคะ ประมาณสักอีกสักอาทิตย์หน้ามั้ง เดี๋ยวหน่อยจะไลฟ์นะคะ จะไลฟ์ทำให้มอบความรู้คุณหน่อยเรื่องบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนเช่นกัน เตรียมซื้อข้าวเหนียวมาแล้วนะคะ แป้งข้าวเหนียวดำค่ะ
เออเราเคยหัดทำอ่ะ
มันจะใช้ มันจะใช้แป้งข้าวเหนียวดำนะคะ ผสมกับแป้งข้าวเหนียวขาวค่ะ
แต่ไม่ได้เรื่องเลย
แล้วเราจะมาลองดูกันว่าเวลาคุณหน่อยทำแล้วเนี่ย
ปิดไปเลยพี่มันร้อน
หน้าตาจะเป็นอย่างไรนะ จะเหมือนเขาไหมนะ
ถุงเดียวกันเลยลูกมันร้อนค่ะพี่มันจะปิดไม่ได้ ถ้าปิดไปแล้วมันจะนิ่มอะค่ะ
ไอมันจะทำให้นิ่มค่ะ
ใช่ค่ะมันจะเป็นน้ำอะค่ะเป็นเหงื่อ เดี๋ยวนะคะ
นี่คุณแม่กลับแล้วเห็นไหมคะ เดี๋ยวเตรียมรออีกแล้วเตรียมรอกลับอีกอันหนึ่งปั๊บเห็นไหมคะว้าว ดูมะพร้าวสิคะ สำคัญตรงมะพร้าวนี่แหละค่ะ เยอะมากๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะเพื่อนๆกด กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยค่ะ
น่าจะไปขายกรุงเทพจังเลย
นี่คือหนึ่งกล่องนะคะกำลังบรรจุหนึ่งกล่องให้อยู่สามสิบบาทหนึ่งกล่องมีหกชิ้นค่ะ
เจ็ดชิ้นค่ะ
มีเจ็ดชิ้นค่ะ คุณพรคะหน่อยหน่อยเหมาถั่วแปบนั่นไปแล้วด้วยค่ะหนึ่งกล่องค่ะถั่วแปบ นี่วิธีการเห็นไหมคะ วิธีการกลับค่ะ กรอบนอกนุ่มใน นี่วิธีการแซะออก
ถ้าเป็นของกระดาษมันจะแพงกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่กล่องกระดาษใบละสี่บาท
อะไรก็อย่างเงี้ยเหรอ
วิธีการแซะ
ใช่ค่ะสาม
ฉันอยาก
ออก
บาทสี่บาท
จะคิดหาทางทำอะไรที่มันถูกๆโดยทำจากกระดาษจังเลย
กระดาษแพงมากค่ะพี่ถ้าเราขายสาม
ลองซื้อมาใช้แล้ว
เราขายสามสิบบาทมันมันไม่
มาขายสามสิบบาทกำไรอยู่กล่องหมดเลย
มันไม่คุ้มค่ะพี่
มะพร้าวที่ใช้ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
มะพร้าวน้ำหอมเยี่ยมเลยค่ะ
ค่ะ
สมุทรสาครเหรอคะ
ค่ะ
น่าทานมากๆค่ะ
อ๋อนี่เขาใกล้ดงไง
ไส้ดงก็แพงนะพี่
มันเป็นหน้าหน้าด้วยนะ บางหน้าก็จะถูกบางหน้าก็จะแพงไหม
เขายืนราคานี้ไว้เลยหนูซื้อแต่เนื้อมันอย่างเงี้ย
ซื้อแต่เนื้อค่ะโลร้อยกว่าบาท
ร้อยยี่
แล้วคุณหน่อยมีอะไรอีกคะ
ไม่แค่นั้นค่ะ
มีอะไรนะ
แค่นั้นค่ะไม่มีอะไรมีแต่ค่ะ
ตัวตัวแปบเหรอเป็นเท่าไหร่คะ
ถั่วแปบยี่สิบบาท
หนึ่งร้อยสิบบาทค่ะ
ฮะ
หนึ่งร้อยสิบบาท
หนึ่งร้อยสิบบาท
ขอบคุณค่ะรถจะออกแล้วเพื่อนๆบ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ